สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีพี่น้องทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล เด้อครับผมมื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาย่างเล่นหาดพะยูนจักบึดนะครับเนาะก่อนที่ไปทำงานครับผม อานนท์โขงทำงานกลางคืนครับช่วงนี้เนาะทำงานกลางคืนมีเวลาสิมาพาพี่น้องเข้าย่างเล่น หาดพะยูนเนาะครับเนาะ จากสามสิบนาทีก่อนที่ไปทำงานเนาะครับพี่น้องไปเลยครับผมสวัสดีครับ ครับผม ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับทุกคน ยินดีพี่น้องเข้าสู่ช่องอานนท์เมืองโขง ชาแนล เด้อครับผมนี่ก็คือหาด พะยูนครับผมหาดพะยูนตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับพี่น้อง เอาไป ย่างเล่น เบิ่งวิวสวยๆงามๆเนาะครับทาง ไปทางทิศตะวันตกดีกว่าเนาะ นะครับ ถ้าผู้ใดมา เที่ยวหาด พะยูนก็ มาถึงสี่แยกไฟแดงบ้านฉางก็เลี้ยวขวาลงมาเลยเด้อพี่น้องถ้าเกิดมาทางชลบุรีเนาะถ้าเกิดมาทางชลบุรี นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับทุกคน พาพี่น้องเข้ามาย่างเล่นหาด พะยูนครับผมป่าสนครับทุกคนโอ้ป่าสน เหมาะสำหรับที่เฮาที่จะมา พักผ่อนเนาะครับตอนแลงๆนะครับเหมาะสำหรับมาพักผ่อนครับพี่น้อง อากาศดีครับผมอากาศดีพี่น้องเพิ่นก็มานอนมาพักเล่นเนาะ อานนท์มาโขงพาพี่น้องเฮามาย่างเบิ่งก่อนที่จะไปทำงานเนาะ ลองดูพี่น้อง นะครับนี่คืออากาศนี่คือลมเงานะครับที่หาด พะยูนเด้อครับพี่น้องเด้อ มีร้านอาหารพร้อมเนาะร้านอาหารอยู่ข้างในเด้อครับพี่น้องมันอยู่ข้างใน นี่ครับอยู่ข้างในประมาณนี้เนาะ นะครับ อยู่ชายทะเลเลยนะครับอยู่ชายทะเลเลยนะครับ นะครับพาพี่น้องเข้ามา เบิ่งความสวยงามยามมื้อแลงครับผมตอนนี้ ตะวันกำลังจะตกดินครับทุกคน วิวสวยงามมากๆเลยเนาะ นะครับวิวสวยงามมากๆเลยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับทุกคน ตะวันกำลังจะตกนะครับ นะครับวิวสวยๆงามๆนะครับพี่น้อง แถวชายทะเลหาดพะยูนนะครับ นะครับ เวลานี้น้ำทะเลลงไปลึกมากเลยครับทุกคน <laughs> น้ำทะเลลดครับลดลงไปลึกมากๆเลยเนาะเนี่ยครับผม นุ่มน้ำโขงกับสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งความสวยงามทุกๆมือเลยเนาะ นะครับถ้ามีเวลานะครับก็สิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง นะครับอันนี้คือ หาดพะยูนนะครับผมหาดพะยูนเนาะ น้ำทะเลยามมื้อแลงครับ คลื่นเบาๆครับพี่น้องคลื่นเบาๆสวยงามมากๆเลยครับ เป็นจังไดครับพี่น้องคลื่นเนาะ ทะเลสวยงามมากๆเลยครับตอนแลงๆเนาะตอนแลงๆที่ หาดพะยูนเด้อนะครับพาพี่น้องเข้ามาย่างเล่นนะครับก่อนที่จะไปทำงานกับ ก่อนที่จะไปทำงานกับพาพี่น้องเข้ามาย่างเบิ่งความสวยงามของทะเลหาดน้ำดินก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากคลิปนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะอันผมก็จะได้ไม่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งในโอกาสต่อไปเนาะอ่ะไปชมความสวยงามตะเวนตะวันกำลังจะตกดินครับพี่น้องไป ภาพนี้มันจะหาเบิ่งได้ยากมากๆเลยครับพี่น้อง เพราะว่า หน่อยนักหน่อยนาที่สังเกตเห็นเนาะ เวลาตะวันจะลับขอบฟ้านะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องสวยงามขนาด มุมนี้ก็คือมุมทาง ทิศตะวันออกนะครับพี่น้อง ตอนนี้เนาะครับเนาะ ดูขึ้นงามๆกับกำลังสัตว์เข้าหาฝั่งครับผม สวัสดีพี่น้องเฮาสุขุสุขคนเด้อครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะ ยินดีเข้าสู่ช่องอนุนำโขงครับมาเบิ่งความสวยงามของทะเลหาดพะยูนครับตอนนี้ พี่น้องเฮาอาจสิบ่ทันรู้จักเนาะทะเลหาดพะยูนอยู่ไสนะครับทะเลหาดพะยูนก็คืออยู่ที่ ตำอำเภอบ้านฉางนะครับตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ ทุกคน ถ้ามาทางสัตหีบมาทางชลบุรีนะครับ มาถึงสี่แยกบ้านฉางป้อมตำรวจเลี้ยวขวาลงมาเลยครับตรงลงมาสุดซอยเลยครับก็สิฮอด เนาะครับเนาะก็สิฮอดหาด พะยูนเลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เบิ่งความสวยงาม ของทะเลก่อนที่จะไปทำงานครับทุกคน นะครับ เวลานี้นะครับ ใกล้จะ สิบแปดนาฬิกาแล้วครับ ทุกคนตอนนี้เนาะ นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีแล้วนะครับเนาะก่อนที่อนนท์นมพงศ์จะไปทำงานก็พาพี่น้องมาเก็บความสวยงามก่อนนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับอนุนมงคงก็จะได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งคือเก่าเนาะ เวลานี้ ดวงอาทิตย์พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าครับทุกคน สวยงามมากๆนะครับ ฝากพี่ตอนน้องเฮาเนาะทางช่องอนุนลุ่มน้ำโขง ชาแนล เด้อครับทุกคนฝากช่องอนุนน้ำโขง ชาแนล เด้อครับเด้อตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับกิโลเนาะจังสิครบการผ่านสั่งการสั่งรายได้เนาะพี่น้องเนาะฝากได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะสวัสดีครับ